ชุดสืบสวนสน.วังทองหลางนะครับเขาไปจับยาบ้านะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น เม็ดนะครับสน.วังทองหลางนะครับโดยการกำกับดูแลของ ผู้กำกับสน.นะครับวังทองหลางพันตำรวจเอกเจษฎายางนอกนะครับหรือว่าพี่เจษของผมเนี่ยนะฮะ เขาก็นะครับ มอบหมายให้รองผู้กำกับสืบสวนสน.วังทองหลางนะครับพันตำรวจโทสมชัยคงคานนท์นะครับเป็นรองผู้กำกับนะเพิ่งย้ายมานะครับพร้อมชุดสืบสวนนะครับร่วมกันจับกุมนาย เอ นามสมมติอายุ ยี่สิบ ปี <laughs> ทำไมต้องสมมติด้วยวะ และก็นาย บี นามสมมติอายุ สิบเก้า ปีพร้อมของกลางยาบ้า หนึ่งแสนสี่หมื่น เม็ดนะ รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าวีออสสีขาวรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda รุ่นลีด Honda Lead สีขาวกรุงเทพมหานครพร้อมโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง ลังกระดาษสีน้ำตาลภายในมีห่อกระดาษสีเหลืองที่ใช้ในการห่อยาบ้าเก้าห่อบริเวณปากซอยหมัดโลดนะครับแขวงวังทองหลางเขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานครนะครับ จริงๆมันเป็นคืนวันที่ยี่สิบเก้านะเดี๋ยวผมดูก่อนคืนวันที่ยี่สิบเก้านะครับ นะเขาบอกว่าสืบเนื่องจากนะชุดสืบสวนสน.วังทองหลางออกตรวจพื้นที่บริเวณปากซอยหมัดหมัดโลดนะ แขวงวังทองหลางเขตวังทองหลางกรุงเทพนะฮะพบผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องสงสัยมีพิรุธนะครับจึงได้สะกดรอยตาม ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าวได้ขับขี่ไปประกบรถยนต์สีขาวและยื่นถุงบางอย่างให้ชุดสืบสวนสน.วังทองหลางจึงได้แสดงตัวเข้าตรวจสอบ นาย เอ และนาย บี นะครับพร้อมของกลางยาบ้าที่พบในรถยนต์และที่พักนะครับจากการสืบสวนพบว่านาย เอ ได้ทำหน้าที่รับส่งยาบ้าดังกล่าวจำนวนสองครั้งได้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับทำหน้าที่เป็นนักบินส่งของเท่านั้นเบื้องต้นแจ้งข้อหาร่วมกันจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้ให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าโดย โดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน ก่อนนำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสน.วังทองหลางนะครับแหม พื้นที่ผมเองขอคุยหน่อยนะ ก็ต้องบอกว่าคือสน.วังทองหลางเนี่ยนะครับโดยการดำเนินการของ พี่เจษนะพันตำรวจเอกเจษฎายางนอกนะครับเราก็ทำงานเข้มข้นตลอดนะครับ นะทีมทีมสืบของวังทองหลางเนี่ยจับจับพวกนี้จับได้บ่อยมากครับ ทุกอาทิตย์จริงๆอ่ะแต่ว่าอันนี้ก็ใหญ่หน่อยแสนสี่หมื่นเม็ดนะครับ คือ วังทองสน.วังทองหลางของผมเนี่ยนะผมจะบอกเลยว่าเราเนี่ย เข้มข้นมากนะครับในการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับการดูแลนะครับ เขาเรียกว่า ผู้เขาเรียกว่าผู้ละเมิดผู้ละเมิด กฎหมายเรื่องของจราจรจราจรโดนหมดครับวังทองหลางก่อนหน้านี้ก็ดาราที่ขับรถผ่าน เข้าด่านด่านเป่าเมาไม่ขับ นะดาราดังด้วยนะครับเราก็ไม่ยอมเราก็ไม่ปล่อยครับเราก็ไม่ปล่อย คือผมบอกว่า สน.วังทองหลางนะครับโดยเขาเรียกว่า คือตำรวจเนี่ยถ้าเกิดได้ได้ได้ผู้กำกับดีนะผมบอกเลยสน.นั้นนะพื้นที่นั้นนะดีหมดนะนะครับ นะก็ต้องบอกว่าพื้นที่ของผมนี่ เบอร์เบอร์ต้นๆของของ เขาเรียกว่าบชนเลยนะนะครับบชนคือนครบาลนะ นะครับ ก็เราก็ทำงานกันอย่างนี้ตลอดนะครับตลอดสองผมเนี่ยอยู่ในวาระเนี่ยกตลเนี่ยผมอยู่มาสามปีแล้ว สามสี่ ปีแล้วนะครับก็มีผลงานตลอดนะครับไม่เคยมีเรื่องด่างพร้อยไม่มีเลยอ่าในในยุคของผมนะไม่มีเลยครับ ผมเนี่ยในฐานะกตลสนวังทองหลางนะครับก็ ทำหน้าที่นะครับตรวจสอบแล้วก็ ให้การสนับสนุนนะครับการทำงานของตำรวจสนวังทองหลางนะครับเราก็ทำงานเราเขาเรียกว่าเป็นการร่วมงานกันระหว่างประชาชนกับตำรวจนะครับภาคประชาชนและก็ตำรวจนะครับอันนี้ก็ต้องตบมือให้กับ ทางผู้กำกับสนวังทองหลางนะครับแล้วก็รองผู้กำกับด้วยนะท่านนี้นะที่นำทีมชุดสืบปราบเขาเรียกว่าเข้าจับกุมยาบ้าล็อตใหญ่ขนาดนี้ได้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นการจับล็อตใหญ่นะใหญ่เหมือนกันนะคือ พวกเขาเรียกไอ้พวกนี้พวกระดับค้าปลีกแต่แต่ปกติมันจะจับได้แบบห้าเม็ดสิบเม็ดอะไรเงี้ยแต่อันนี้แสนสี่หมื่นเม็ดนี่แม่งระดับหัวใจเลยนะเนี่ย นะครับก็มีผลงานอะไรผมก็เอามาฝากกัน <laughs> ขอขอแบบขอโชว์ผลงานพื้นที่ตัวเองหน่อย